จันร้องไห้
สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว
ดอกไม้ทั้งปวงก็จงหลั่งน้ำตา
ทีมผนึกกำลังระหว่างคุกกี้เซนลิลลี่และคุกกี้ ลิลลี่แห่งขุนเขากันนะทุกคนว่าเมื่อเราผนึกกำลังระหว่างควีนวีรชนแห่งผืนป่าอาณาจักรภูตกับตัวของคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขานั้น น้องจะเป็นเคมีที่ perfect match กันหรือเปล่า เขาอาจจะทำมาเล่นด้วยกันใน arena ก็ได้ เราก็จะมาลองดูกันว่า เมื่อทั้งสองคนมาเล่นกันในทีม arena เดียวกันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดู skill กันคร่าวๆเหมือนเดิมเนาะ ตัวของอย่างที่เราเคยรีวิวไปสำหรับคุกกี้เซลิลี่น้องก็จะเป็นการสร้างความเสียหาย 3 ครั้ง เป็นความเสียหายตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด แล้วก็ยังมีการบวกความเสียหายเพิ่มเติมตามจำนวน buff ที่คุกกี้เซนลิลลี่มีอยู่นั่นเองทุกคน ก็คือสูงสุด 500%เลยประมาณเกือบ 30 กว่า buff เลยอย่างเงี้ย 500%แล้วยังมีความ การเพิกเฉยลดความเสียหายก็คือการเจาะเกราะโอ้โห เป็นการสร้างความเสียหาย 3 ส่วนที่ทำให้คุกกี้เซนลิลลี่สร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลเลยทุกคน อีกทั้งน้องยังสามารถฮิวได้ด้วยเมื่อเข้าเงื่อนไข ทั้งทีมหรือตัวน้องติด debuff รวมกันให้ได้ทั้งหมด 21 stack นั่นเองจ้า แล้วก็มี passive ลด debuff มานั่นเอง หลายคนก็ได้ตัวน้องกันไปเล่นแล้วเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าตัวน้องเป็นการสร้างความเสียหายแบบจุกๆเลย เพราะมีหลายส่วนที่ช่วยทำให้น้องสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้ดียิ่งขึ้น แต่ในส่วนของการฮิวนั้น ก็อาจจะต้องรอตัวมา support น้องในอนาคตด้วย เพราะว่ามันก็ยังเหลือตัวคุกกี้ในอาณาจักรภูตอยู่เนาะที่อาจจะมาแบบ support ด้วยกันอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็มาดูตัวของคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขากันนะทุกคน ตัวคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขา ก็เป็นสาย support
คุกกี้ของอาณาจักรภูตมีหน้าที่ของตัวเองเท่านั้น
ที่จะสามารถสร้างความเสียหายได้ด้วยเพราะมี mini stun ให้ทุกคน และสามารถฮิวต่อเนื่องจากพลังโจมตีให้สำหรับทีมของเราอย่างนี้นะทุกคน โดยการ stun ของน้องก็จะเป็นการ stun 1.5 วินะจ๊ะการฮิวของน้องก็จะฮิวพร้อมให้
เพื่อนของคุกกี้เซนลิลลี่
buff ลดความเสียหายที่ซ้อนทับสูงสุดได้ถึง
ก็เหมือนเพื่อนของอาณาจักรภูตเช่นกัน
20% เลยทุกคน เป็นอะไรที่ปังมากๆเลย แต่ว่าการ stun ของน้องก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็จะเจอกับตัวของ Snapdragon กันเยอะมากๆเลย ซึ่ง Snapdragon ก็จะเป็นการช่วยลดการ stun ลงนั่นเอง ก็จะทำให้การศักยภาพในการ stun ของน้องอาจจะไม่ได้เห็นผลมากขนาดนั้นนะจ๊ะทุกคน แต่ก็มีการลดความเสียหายที่ให้เยอะมากๆเลย น่าจะคิดว่าถ้าสมมติว่าเปลี่ยนจากตัวของ stun เป็นโล่พลังชีวิตอย่างเงี้ย จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจขึ้นมา อาจจะมาแทนตัว Snapdragon ได้อย่างขาดเลย จากที่ควีนคิดเองอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าคิดว่าถ้ามีโล่มาคิดว่าแทน Snapdragon ได้เลย เพราะว่าข้อได้เปรียบของ Snapdragon นอกจากน้อง Snapdragon จะไม่โดน damage แล้ว ยังมีโล่พลังชีวิตการลดระยะเวลาการ stun แล้วก็การ heal อย่างต่อเนื่องที่สูงมากๆเลยอย่างเงี้ยตัวน้องเองที่เป็นตัวของลิลลี่แห่งขุนเขายังขาดทักษะการด้านการสร้างโล่เนาะมันยังทำให้มันก็เลยยังไม่สามารถไปแก้หรือว่าชนะตัวของ Snapdragon ได้เนาะก็เลยน่าเสียดายที่น้องเองก็ยังคงต้องเล่นในการลุยด่านต่อไปแต่วันนี้เราก็จะมาลองเล่นคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขากับคุกกี้เซนลิลลี่กันว่าน้องจะผนึกกำลังเป็นยังไงไปดูกัน
ของอาณาคู่ต่อสู้อย่างเงียบ
เราก็มารีวิวในตัวของ Elite 2 นะทุกคนก็เป็นช่วงใกล้ re season ของ Arena เลย เราก็มาดูกันว่าเมื่อเราผนึกกำลังระหว่างคุกกี้เซนลิลลี่และคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขาจะไหวไหมทีมแรกเป็นทีมของ Snow Queen กันเลยก่อนไปดู เราก็มารีวิวเป็นตัวของท็อปปิ้งกับตัวของบิสกิตกันก่อนเลย ตัวของท็อปปิ้งกับบิสกิตควีนก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก แต่ว่าก็จะมาทวนให้เนาะสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาดูทุกคนมาดูกันที่ตัวของฟินองเซียกันฟินองเซียก็เป็นเหมือนเดิมเป็น
แสงอันศักดิ์สิทธิ์ มาพร้อมความรับผิดชอบ
ลด crit พลังชีวิตแล้วก็ตัว cool time เน้นอึดแล้วก็รี cool time ให้ฟินองเซียสามารถสร้างโล่ให้กับคุกกี้เซลิลี่ได้ เพราะว่าเซลิลี่ของตัวควีนเองจะเน้นเป็นการใช้พลังโจมตีล้วนๆเลยอัด damage รีบฆ่าฝ่ายตรงข้ามให้เร็วอย่างเงี้ยทุกคน ต่อไปเป็นตัวของ
ข้าจะใช้พลังนี้เพื่อโลกคุกกี้
เซนลิลลี่กันทุกคนตัวเซนลิลลี่ก็จะเป็นการที่ใช้ Legendary เลยก็มีลดความเสียหายพลังโจมตีอัพไปถึง 19 แล้วนะ โอ้โห อัพเยอะมากเลย แล้วก็เป็นตัวของความเร็วโจมตีเนาะแล้วก็เป็นเพิกเฉยลดความเสียหายก็คือดีมากๆเลย ก็จะทำให้น้องสามารถเจาะเกราะได้เพิ่มขึ้น สร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มยิ่งขึ้นทุกคน แต่ว่าตัว stack ของความเร็วโจมตีถ้าให้ดี เปลี่ยนเป็นตัวของลดความเสียหายคลิกเข้ามาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีหรือไม่ก็เป็นตัวแบบเพิกเฉยความเสียหายอีกช่องหนึ่งไปเลยอะ่ะจะเป็นอะไรที่เวอร์มากสำหรับตัว damage ที่น้องจะจ่ายออกมาให้เนาะ ก็เป็นอะไรที่ดีแต่ว่าเราก็ในอนาคตเราน่าจะได้แหละเพราะเราก็จะรีหาไปเรื่อยๆได้ทุกวันนะเนาะทุกคนทุกคนก็จะได้กันอ่ะต่อไปเป็นตัวของ
กี้น่ะ ทั้งตัว เล็ก
Black Pearl Black Pearl ก็จะเน้นไปที่
หวาน
cool time แล้วก็เป็นตัวของ
แล้วก็น่ารังเกียจ
ลดความเสียหายเหมือนเดิม ก็เน้นให้เพิ่ม cool time วน skill ได้เร็ว และตัวยืนอึดอย่างตัวลดความเสียหาย อย่างตัวของลิลลี่แห่งขุนเขาเราก็จะเน้นไปที่
นี่ไม่ใช่น้ำตา
cool time นะจ๊ะแล้วก็มีพลังชีวิตให้น้องถึกขึ้นอีก
เป็นน้ำค้างยามเช้าน่ะ
แล้วก็เป็นตัวลด debuff นะจ๊ะทุกคน ต่อไปของน้อง Snapdragon Biscuit เราจะเน้นออฟรองไปที่การลด cool time ให้น้องวน skill ได้เร็วที่สุดทุกคนยิ่งหาออฟรอง ซ้ำเป็นตัวของการลด cool time ก็ยิ่งดีเลย ตัวของท็อปปิ้งฟีนองเซียจะให้เป็น cool time ล้วน ออฟรองลดความเสียหายนะจ๊ะแล้วก็เป็นตัวของเซนลิลลี่เราจะใส่พลังโจมตีล้วนออฟรองเป็นตัวของลดความเสียหายเน้นใส่ skill ให้ฝั่งข้ามตุยเร็วๆเลยทุกคน แล้วก็ตัวของ Black Pearl เป็นตัว cool time ล้วนออฟรองลดความเสียหายนะจ๊ะก็ใส่ cool time ไปเลย 24 ถ้าใครแบบทำ24 ได้เนาะแล้วก็เป็นตัวของลิลลี่แห่งขุนเขาเป็นตัวของลดความเสียหายล้วนนั่นเองนะจ๊ะให้น้องถึกๆไปเลยจะได้ยืนเล่นใน arena ได้นานๆแต่ว่าใช้ cool time ล้วนก็ได้นะถ้าใครทำออฟรอง ลดความเสียหายได้เยอะๆ แนะนำเป็นตัว cool time ล้วนน่าจะดีกว่านะ แต่ว่าตัวของ Queen Topping ค่อนข้างน้อยก็เลยใช้เป็นตัวของลดความเสียหายล้วน แล้วก็เป็นตัว Snapdragon cool time ล้วนนั่นเองทุกคน 24 ไปเลย ให้วน skill ลิงบวกกับตัวบิสกิตที่เป็นตัวของออฟลอง cool time กันอีก โอ้โห ยิ่งวน skill กันฉ่ำมงไม่ไหวเลย เราก็ไปดูกันเลยสำหรับตอนนี้เราเจอเป็นตัวเป็นตัวของเซลิลี่เลยที่เราเจอกันพร้อมมี skin เหมือนกัน ใครจะเป็นเซลิลี่ตัวจริงต้องมาดูกัน ใครตัวจริงตัวปลอม ฉันตัวจริง ฉันเซลิลี่ตัวจริง ตัวจริง ตายแล้วนะจ๊ะ ไปค่ะ ใส่ไปดำบุ้ม พลังแห่งดอกไม้ หายไปจ้า ปังมาก เราก็เป็นตัวจริงสำหรับตัวเซลิลี่ของเราพร้อม skin เนาะ มาดูกันที่ตัวของ status ของการ heal ตัวของ Snapdragon ยังได้เยอะอยู่นะ สมมงสำหรับตัวของ Snapdragon เนาะ ต่อไปเราไปเจอสำหรับทีม meta อย่างตัวของทีมความเร็วที่เป็นตัวแคมบูเร่กันว่าจะสู้ได้ไหมเอ่ย ต้องมาลุ้นว่า damage ของทีมเราจะพอที่จะสามารถปิดตัวแคมบูเร่ได้หรือไม่นะทุกคน มาลุ้นกันเลยลิเซลิลี่ระเบิดช่อดอกไม้ ลิลลี่ของขุนเขายิงไปค่ะ ค่อยๆทำ damage อย่างน้อยนิดและ stun ที่ไม่มีผลเพราะว่าโดนขัดอย่างตัว Snapdragon ไปค่ะเซลิลี่ระเบิดอีกรอบนึง ลิลลี่แห่งขุนเขายิงช่อลิลลี่แห่งขุนเขาไปแล้ว แต่ไม่มีการ stun เกิดขึ้นเลยตัวของแบ็คเพลดำเติมและใช้ตอน 1 นาทีพอดีสำหรับตัวของเซลิลี่ไม่น่ารอดนะสำหรับตัวแคมบูเล่ โดน damage จุกๆไปจากการบวกเพิกเฉยการลดความเสียหายสำหรับตัวแบ็คเพลให้ไปอีกรวมถึงการเพิ่มเติมความเสียหายจาก buff ที่ตัวเซลิลี่มีบอกเลยว่าจุกๆไม่น่าจะไหวนะสำหรับการเจอของแคมบูเร่ที่เจอเราได้เป็น MVP ไปเลยสำหรับตานี้ก็อย่างที่บอกไป damage มันล้นมากๆเลยเนาะจากการบวกหลายส่วนตัวของลิลลี่แห่งขุนเขาก็ damage อยู่ที่แค่ 400,000 เนาะของเซลิลี่อยู่ที่ 12 ล้านนะทุกคนก็จะมาเน้นกันในการ heal กับการลดความเสียหายซะมากกว่าเนาะสำหรับทีม เขาก็ได้ไปถึง7 ล้าน 5เลยนะ ก็ถือว่าว้าวไม่ได้นะ ทีมเราค่อนข้างถึกขึ้นจากการได้ลดความเสียหายด้วยจากการของ Snapdragon แล้วก็จากตัวของลิลลี่แห่งขุนเขา มีโล่ตัว Snapdragon ให้อีกก็ทำให้การจ่าย damage ในช่วงหลัง 1 นาทีที่เจอแคมบูเร่ดียิ่งขึ้นเนาะถือว่าดีเป็นการแบบทีมแทงแล้วก็สร้าง damage ได้ดีในช่วงท้ายมาสำหรับทีมความเร็วอีกรอบมาลุ้นกันว่าทีมผนึกกำลังระหว่างเซลิลี่และลิลลี่แห่งขุนเขาเราจะสู้ได้ไหมเอ่ยสำหรับทีมความเร็ว meta กันมาดูกัน ไปค่ะเซลิลี่ระเบิดไปแล้วไปค่ะช่อลิลลี่แห่งขุนเขา ที่ก็ไม่ได้มีความหมายไม่ได้เท่าไหร่ <laughs> เพราะว่า น่าจะเน้นการแบบเพิ่มการลดความเสียหายมากกว่าไม่ค่อยเห็น damage เนาะเท่าไหร่สำหรับตัวของลิลลี่ของขุนเขา Black Pearl ดำไปค่ะเซเลลี่เราน่าจะได้ตอนใช้ตอน1นาทีนะยังไงตายไหมสำหรับตัวแคมบูเร่ ว้ายไม่ตายหรือเปล่าอุ้ยยังไม่ตายเราจะตายไหมเนี่ยแรงอยู่นะอ้ายเซเลลี่เราอ้ายเซเลลี่ขิดแล้ว ไม่นะรอดไหมลูกตายไปแล้ว เกือบขิดทุกคน ถือว่ามีช็อตที่แบบเมื่อกี้ขนาดว่าเซเลลี่เราใช้ตอน1นาทีพอดีนะตอน skill ยังเกือบ <laughs> ยังเหลือนิดนึงอีกสำหรับตัวแคมบูเร่แต่ว่าตอนนี้ยังน่าจะไหวเพราะเหลือแค่ตัวของมัมมี่ตัวเดียวนะทุกคนไปค่ะ Black Pearl ดำหลัง30วิไม่น่าจะรอดนะสำหรับตัวของมัมมี่ ขิดไปค่ะ ถือว่าได้ลุ้นอยู่นะ <laughs> เพราะถ้าแคมบูเร่ไม่ตายเราก็ตายกันหมดเลยทุกคน มาดูกันที่ตัวของ damage ที่ทำว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรจะเป็นตัวของ10ล้านเนาะวิลิลลี่แห่งขุนเขาไปที่1ล้านแต่ว่าการ heal อยู่ที่9ล้าน9แต่ว่า Snapdragon เขาก็มาที่9ล้าน8เลยนะทุกคนถือว่าไม่ต่างกันเยอะเลยสำหรับตัว8ดาวกับ10ดาวของเราขนาดเป็น10ดาวรุ้งเลยนะ แต่คงเน้นไปที่การเสริมกันมากกว่าเนาะทุกคนเพราะว่าถือว่าเขาเซลิลี่ให้การจ่าย damage ได้นานขึ้นเพราะมาจากการที่ลิลลี่แห่งขุนเขาและ Snapdragon ให้ buff ลดความเสียหายแล้วก็การฮิวที่เยอะขนาดนี้ยิ่งซับเพนกันมากเรื่อยๆลิลลี่แห่งขุนเขาเองก็จะยืนอึดขึ้นจ่าย damage ได้นานขึ้นในช่วงหลัง1นาทีเมื่อสู้กับตัวของแคมบูเล่ได้อะเนาะก็ถือว่ายังพอเพิ่มระยะเวลาเนาะเพราะปกติแล้วถ้าเราฮิวกันแค่ตัวเดียวบางทีอาจจะโดนแคมบูเล่ไล่ฆ่าไปตั้งแต่ช่วงหลัง1นาทีแล้วแต่ว่านี่ยื้อไปถึงหลัง30วิกันได้เลยนะถือว่าดีเลยเป็นทีมแท้งที่ค่อยๆจ่าย damage แล้วก็ระเบิดความเสียหายแรงๆช่วงหลัง1นาทีและหลัง30วิได้เลยเป็นอะไรที่ปังอยู่นะถือว่าน่าสนใจสำหรับการใส่เป็น2ฮิวเนาะเป็นหน้า1 2ฮิวอย่างนี้ทุกคนก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้เนาะสำหรับทีมนี้ที่เจอเป็นทีมความเร็ว ก็ถือเป็นความปังไม่ไหว เราก็มาดูอีกทีมหนึ่งสำหรับการเจอทีมของ Snow Queen เราก็จะมาลองตีในกิลของเราสำหรับตัวของสมาชิกในกิลเราเนาะว่า test กันแล้วเจอสำหรับตัวของราชินีหิมะเราจะสามารถสู้ได้ไหมเอ่ยสำหรับการเจอ Frost Queen นะจ๊ะทุกคนมาลุ้นกันเลยเพราะว่าใน meta นี้เราก็จะเจอการแช่แข็งซะบ่อยด้วยนอกจากตัวความเร็วที่เจอแล้วก็ยังมีทีม Snow Queen ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าก็มาลุ้นกันสำหรับทีมผนึกกำลังระหว่างเซลิลี่และลิลลี่แห่งขุนเขากันเนาะทุกคนว่าจะสู้ได้ไหมเอ่ยมาจ้าจะไม่โดนแช่ไปก่อนใช่ไหมแช่ตุยไปก่อนอ่ะยังฮิวถือว่าใช้ skill วนครบนะอ่ะ ยืนได้อยู่นะไอ้เซลิลี่จะตุย ถือว่ายังใช้ได้นะโอ้ย stack ขึ้นเร็วมาก stack ขึ้นแล้ว จะตุยไหมไม่ตุยนะยังยืนได้ยืนได้ ฮิวไปค่ะฮิวฮิวฮิวสองฮิวเราต้องสู้ ไปค่ะระเบิดความเสียหายเซลิลี่ฟรีบ้าน ถือว่ายังยืนได้ดีอยู่นะ ถ้าไม่โดนถือว่ายังแบบไม่ได้ว่าโดนแช่แล้วแตกตายไปก่อน ยังใช้ได้เพราะเป็น2ฮิวที่ได้ลดความเสียหายเยอะเนาะ เหลือตัวเดียวแล้วสำหรับมัมมี่ ไปค่ะฮิวรัวๆยังเลือดเต็มทุกคนอยู่นะ ไม่น่ารอดใช้หลัง30วิพอดีเลยมัมมี่ยังไงติดอมตะไปแล้ว และก็ตุยไปจากทุกคน ก็คือมงไปเลยสำหรับตัวลิลลี่ก็ได้เป็นตัว11ล้าน แต่ว่าการฮิวรอบนี้ตัวของลิลลี่แห่งขุนเขาเขาจะโดนแช่แข็งอะเนาะก็เลยไม่ได้แบบมาฮิวอะไร Snapdragon ก็เลยได้มงไปก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่เมื่อเจอ queen อย่างเงี้ยตัวของลิลลี่แห่งขุนเขาเขาอย่างเงี้ยก็อาจจะเจอการแช่ไปรัวๆทำให้การฮิวไม่ต่อเนื่องทุกคนก็อาจจะเป็นข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งเมื่อเจอการแช่แข็งอะเนาะ ถึง Snapdragon ก็เลยกลายเป็นตัวที่ยังเก่งมากๆเลยเพราะเขาไม่ต้องมารับ damage อะไรยืนฮิวได้รัวๆวน skill cool time ได้ต่อเนื่องมากกว่าสำหรับการฮิวนะจ๊ะ ก็สำหรับทีมผนึกกำลังระหว่างตัวของเซลิลี่และลิลลี่แห่งขุนเขาก็เป็นทีมที่สามารถเล่นสู้ทีมใน meta ได้ดีอย่างทีมความเร็วแคมบูเล่และทีม Frost Queen ที่เจอกันบ่อยๆเนาะก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้ดีเลยทุกคนเพราะว่าก็เป็นการฮิลสำหรับตัวของ Snapdragon ด้วยของตัวของลิลลี่แห่งขุนเขาด้วยก็จ่ายการฮิลรัวๆทำให้ทีมเรายืนได้ดียิ่งขึ้นก็ลองเอาไปเล่นกันได้สำหรับใครที่ได้น้องของตัวเซลิลี่มาแล้วที่ไปสุ่มหาในตู้ของตัวลิลลี่แห่งขุนเขาได้มาก็นำมาเล่นด้วยกันได้ใน arena นะจ๊ะลองมาเล่นดูกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะใครเข้ามาดูใหม่รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปต่อไปคอนเทนต์ต่อไปใบให้ว่าจะเป็นคอนเทนต์ สุ่มหาลิลลี่อีกรอบพร้อมกับความเกลือหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันนะจ๊ะทุกคนฝากไว้ด้วยนะแล้วรอติดตามสำหรับตัวคอนเทนต์หน้าไว้ด้วยนะทุกคนขอบคุณมากๆเลยบ๊ายบาย